สวัสดีนะคะ คลิปนี้นะคะเรามาดูว่า คนที่คุณเดินหันหลังให้นะคะ คนที่คุณเดินหันหลังให้ในวันนั้น ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่คุณหันหลังให้ในวันนั้น ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ คนที่กดติดตามนะคะ คนที่กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ให้แม่หมอนะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังในความรัก แล้วก็สมหวังในทุกๆเรื่องที่ปรารถนาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าคนที่คุณหันหลังให้ในวันนั้น ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง นะคะ The Tower นะคะ เกิดบางสิ่งบางอย่างกับเขานะคะ อย่างกระทันหัน หนึ่งเหรียญนะคะ เอ้ย เด็กถือเหรียญนะคะ The Strength หรือว่าเขามีปัญหาเรื่องการเงินหรือเปล่า The Sun ก็มานะคะ ไพ่หกดาบ ตอนนี้ในวันนั้นน่ะ คุณอาจจะเป็นคุณนะคะที่ บอกเลิกเขาอย่างกระทันหัน ไม่ทันตั้งตัว ทำให้เขาอึ้ง ทำให้เขาช็อก นะคะ ทำให้เขาทำอะไรไม่ถูก แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า เขาเป็นเดอะซันแล้วนะคะ เขาเป็นเดอะซันแล้ว เขา กลับมารักตัวเองได้แล้วนะคะ เขามีความสุขในชีวิตของเขาได้แล้ว เขา สามารถที่จะ ดำเนินชีวิต สามารถที่จะทำงาน ได้แล้ว หมายถึงว่าจากที่เจ็บมานะคะ มันอาจจะทำให้เครียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องใดๆก็ตามนะคะ เขาอาจจะยังไม่มีสมาธิตอนนั้น และแต่ว่าตอนนี้ เขา มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วนะคะ เขาความรู้สึกของเขาดีขึ้นแล้ว จากวันนั้นที่เป็น The Tower นะคะ ที่คุณอาจจะ ที่เขาอาจจะรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง ทำให้เขาช็อก แล้วคุณก็บอกเลิกกับเขานะคะ เรื่องราวที่ไม่ดี เรื่องราวกลุ้มอกกลุ้มใจ เรื่องราว ที่ทำให้เขาบาดเจ็บ มันกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ เขากำลังจะมีชีวิตที่ดีแล้วนะคะ เขากำลังจะทำใจได้แล้ว เขาจะ move on แล้วนะ อยากคืนก็รีบคืนนะ เดี๋ยวดูกันต่อนะคะ เขาเป็นยังไงบ้าง ว้าว เขาเป็น The Empress แล้วนะคะ เขามีความสุขในตัวเองแล้ว เขา คือเขามีความสุขแล้วตอนนี้นะคะ The Wheel of Fortune ชีวิตของเขาเปลี่ยน แล้ว เขาได้ move on เรียบร้อยแล้ว นะคะ move on จากคุณเรียบร้อยแล้ว สี่ดาบ Page of Swords นะคะ แต่ถึงกระนั้นก็ตามนะคะ แต่ถึงแม้ว่าที่เขา move on จากคุณได้แล้ว แต่มันก็มีบางวันบางช่วง ที่ทำให้เขา นอนนิ่งนะคะ หมายถึงว่า เมื่อนึกถึงวันวันนั้นวันที่เจ็บปวด เขาก็ยังรู้สึกเจ็บอยู่ นะคะ แต่ว่าเขาจะตัดใจให้ได้ ตัดอกตัดใจให้ได้ เขาจะตัดมันให้ได้นะคะ เขาจะกลับมารักตัวเองนะคะ เขาจะกลับมาดูแลตัวเอง เพราะว่าเขาก็คิดว่า เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง เขาก็เป็นคนที่มีค่าคนหนึ่งนะคะ เขากลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วย มีใครมาขายขนมจีบเขาหรือเปล่า สิบไม้เท้า อ๋อ เขาคือตอนนี้ทำงานอย่างเดียวเลยนะคะ ตอนนี้ แปดดาบนะคะ บางทีก็หาทางออกไม่เจอนะคะ ยังมีเรื่องเครียดอยู่นะคะ ห้าดาบ The Temperance เขาจะผ่านช่วงเวลานี้ไปนะคะ เขาจะผ่านช่วงเวลานี้ไป เขาจะกลายเป็นผู้ชนะ ผู้ที่หันหลัง หันไปมองข้างหลังแล้ว ก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดอีกต่อไปนะคะ หันไปมองข้างหลังแล้วไม่รู้สึกเจ็บปวดอีกต่อไป มันคือแค่บทเรียนนะคะ มันเป็นแค่บทเรียน มันเป็นแค่บทเรียนเท่านั้น ถึงแม้จะยากลำบากแค่ไหน เขาก็จะผ่านพ้นตรงนี้ไปให้ได้ เขาจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีที่สดใสนะคะ เขาจะกลับมารักตัวเองนะคะ เขามีใครหรือยัง คำถามสุดท้าย คนที่คุณหันหลังมา เขามีใครหรือยัง ไพ่ห้าเหรียญนะคะ สี่เหรียญ The Death ห้าถ้วย ตอนนี้ยังไม่มีใครนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีใครในเรื่องของความรัก เขายังไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับใคร เขาจบแล้ว เขาเข็ดแล้วกับความรักนะคะ ไม่เอาแล้วในตอนนี้นะคะ ความรู้สึกตอนนี้คือฉันไม่เอาแล้วนะคะ ฉัน ฉันเข็ดแล้วกับความรัก ฉันมีความสุขกับพี่น้องกับเพื่อนพ้องของฉัน ฉันโอเคกว่านะคะ แต่ว่ามีใครไหมก็คือยังนะคะ แล้วก็ หันหลังให้และในความรัก ตอนนี้กลับมา อยู่กับตัวเอง อยู่กับเพื่อนฝูงนะคะ มีความสุขกับเพื่อนนะคะ กับพี่น้องญาติพี่น้องนะคะ ก็มีความสุขแล้ว เพราะว่า เขาหันกลับมา รักตัวเอง เห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ แล้วก็เข็ดในความสัมพันธ์ แล้วนะคะ นี่คือเรื่องราวของคนที่คุณหันหลังให้มานะคะ อาจจะทั้งกระทันหันแล้วก็ไม่กระทันหันก็ตามนะคะ ตอนนี้คือเขากลับมารักตัวเองได้แล้ว ถึงแม้จะมีความรู้สึกเจ็บปวดบ้างในบางครั้งนะคะ แล้วก็ ยังไม่คิดจะมีใครด้วยในตอนนี้นะคะ อยู่กับเพื่อนฝูง อยู่กับเพื่อนๆนะคะ อยู่กับครอบครัวนะคะ ก็มีความสุขแล้ว เขามีความสุขแล้ว <laughs> อ่า ยังไงนะคะ ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ สมหวังในความรักทุกอย่างนะคะ ขอให้มีรักที่ดีที่ยืนยาวนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปให้แม่หมอด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ